ผมก็ดูออกว่าแม่กับผู้ชายคนนั้นเป็นอะไรมากกว่าเพื่อนอ,อังเปาแม่ขอโทษลูกแต่ลูกอย่าบอกเรื่องนี้พ่อเขารู้ได้ไหมลูกคงไม่อยากให้ครอบครัวเราแตกแยกใช่ไหมลูกแล้วแม่ทําแบบนี้ทําไมแม่ก็แค่เหงา่ลูกพ่อของลูกอ่ะเขาทําแต่งงานไม่มีเวลามาสนใจแม่เลยอ่ะแม่ก็เลยทําเรื่องที่ผิดพลาดลงไปแต่แม่สัญญานะว่าแม่จะกลับเป็นเลิกกับผู้ชายคนนั้นแล้วก็กลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนเดิม แต่ลูกต้องเก็บเรื่องนี้ไปเป็นความลับนะลูกนะลูกเอาเป็นไงบ้างลูกวันนี้เตะบอลม,มาสนุกไหมเออคือว่า รีบไปอาบน้านเปลี่ยนเสื้อผ้ากันดีกว่านะลูกไปปไปกี้ผมยังคุยกับลูกไม่เสร็จเลยอ่ะจะรีบไปไหนค่อยคุยก็ได้คะ่ะอุ้ยไปลูกไปเข้าบ้านกัน เมื่อกี้ลูกจะทําอะไรอะลูกจะพูดอะไรกับพ่อผมไม่อยากโกหกพ่ออังเปาแม่บอกเลยใช่ไหมว่าพ่อจะรู้เรื่องนี้ไม่ได้ถ้าพ่อรู้นะครอบครัวเราแตกแยกแน,น่ๆนหรือลูกอยากให้ครอบครัวเราแตกแยกเอาสิหนูอยากบอกพ่อหนูไม่บอกพ่อเลยแต่ว่าถ้าพ่อรู้เนี่ยแม่ก็ไม่รับประกันนะว่าเราจะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกได้อีกหรือเปล่าอะงั้นไม่ต้องสัญญาว่าแม่จะไม่ยุ่งกับผู้ชายคนนั้นอีก และผมก็จะสัญญาว่าผมจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับตลอดไปจ้ะแม่สัญญาว่าแม่จะไม่นอกใจพ่ออีกโอเคไหม วันนี้คิวคุณพาลูกไปซ้อมนะคะอ๋อครับผมจำได้อังเปาไปกับพ่อเนี่ยอย่าดื้อลูกไหมแล้วก็อย่าลืมที่เราตกลงกันไว้นะลูกเอ๊ะแม่ลูกคู่นี้เนี่ยตกลงอะไรกันน่ยไม่มีอะไรหรอกค่ะอุ้ยถ้างั้นเนี่ยพ่อว่าเราไปกับเธอลูกไปเดี๋ยวก่อนค่ะอุ้ยครับ ฉันขอเงินไว้ซื้อกระเป๋าใบใหม่หน่อยได้ไหมคะกระเป๋าที่คุณให้ฉันในวันเกิดอะคะ่ะพอดีมันขาดแล้วอะคะอ่ะได้สิรครับนี่ครับขอบคุณนะคะอุ้ยรีบไปเถอะคะ่ะลูกไป อ่งเปลาลูกเป็นไรของลูกอ่ะพ่อเห็นแปลกๆแ,แต่เมื่อวานแล้วนะเปล่าครับเปล่าได้ไงพ่อดูออกนะไหนเราสัญญาอะไรกันไว้ว่ามีอะไรอ่ะจะต้องบอกกันไงงั้นผมขอถามอะไรพ่อหน่อยได้ไหมครับว่าต้องเลือกสิ่งที่ถูกต้องแต่อาจจะทำให้เราเสียใจกับโกหก แต่เราอาจจะไม่เสียใจพ่อจะเลือกอะไรครับอ่างเปลาลูกแน่ใจเหรอว่าการโกหกเนี่ยจะไม่ทำให้เราเสียใจแต่ถ้าเป็นพ่อนะพ่อจะเลือกทำาในสิ่งที่ถูกต้องถึงแม้ว่าเราอาจจะเสียใจบ้างก็าตามแต่ยังไงอ่ะมันก็คือสิ่งที่ถูกต้อง จังเลยค่ะแหมผมเนี่ยก็คิดถึงคุณเหมือนกันนั่นแหละงั้นเราขึ้นข้างบนกันดีกว่าไหมคะเดี๋ยวก่อนสิอย่าเพิ่งรีบขึ้นไปหน่อยเลยแล้วไอ้สิ่งที่ผมขอเอาไว้เนี่ยมันได้หรือเปล่าได้สิคะ โอ้ห oh. ขอบคุณมากเลยนะครับผมสัญญานะว่าผมเนี่ยจะรีบหามาคืนไวๆสำหรับเบเนี่ยมากกว่านี้กี่ก็ให้ได้ค่ะอ,อย่างนี้นี่ต้องให้รางวัลสักหน่อยแล้วล่ะ <c oughs> กี้อุย้ยไปไปพ่อครับแม่มีคนอื่นครับอะไรนะนี่ลูกพูดจริงเหรอครับกี้ในคุณบอกว่าลูกกับผัวคุไม่อยู่ไง คือมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะกีคุณเลิกโกหกผมไปแล้วกีลูกบอกความจริงผมหมดแล้วทําไมคุณถึงทํากับผมแบบนี้ทําไมคุณทํากับผมกับลูกแบบนี้อังเปาในลูกบอกพ่อเหรอไหนบอกว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับไงลูกก็แม่ผิดสัญญาก่อนนี่แม่บอกแม่จะไม่ทําแต่แม่ก็ทํา เค่ะบวันนี้ลูกกับสามีฉันเนี่ยไม่อยู่บ้านนะคะถ้าคุณอยากมาหาฉันเนี่ยมาได้เลยนะคะจริงเหรอคะรีบมานะคะฉันก็คิดถึงคุณเหมือนกันอย่าโทษลูกเลยกี้ ทษตัวเองดีกว่าที่ม่รู้จักพอลูกแค่ทำในสิ่งที่ถูกต้องคุณเองต่างหากที่เป็นคนผิดอ่ะอุ้ยคะ่ะฉันขอโทษนะคะยกโทษให้ฉันเถอะนะคะฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทําอีกแล้วคะ่ะผมไม่เหลือความไว้ใจให้กับคําพูดของคุณอีกต่อไปแล้วกี้ผมขอโทษนะเราอย่ากันเถอะไม่ได้นะคะอุย้ยอย่าไม่ได้นะคะเราครอบครัวของเราอะคะ คุณยังมีหน้ามาอ้างเรื่องครอบครัวอีกเหรอก,กี้คุณทําถึงขนาดนี้เนี่ยคุณรู้เลยนะกี้ครอบครัวเรามันพังมันไม่ได้เป็นเพราะผมแต่มันเป็นเพราะคุณอุ้ยคะ่ะฉันขอโทษค่ะคุณอย่าทำแบบนี้เลยนะคะในเมื่อคุณรักมันมากเลยผมก็จะปล่อยให้คุณไปอยู่กับมันแต่ขอให้มันรักคุณจริงกันแล้วกันแต่ผมเห็นแก่คุณน่ยที่เป็นแม่ของลูกผม ผมจะไม่ฟ้องคุณกับชู้ของคุณแต่ผมขอให้คุณเนี่ยเก็บข้าวเก็บของและก็ออกไปจากบ้านผมซะและอย่าให้ผมเห็นหน้าของคุณอุ้อยคะลแล้วลูกล่ะคะลูกจะอยู่ยังไงอังเปาพ่อรู้นะว่าลูกโตพอที่จะรู้ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นพ่อได้ให้สิทธิ์ลูกเป็นคนเลือกว่า ลูกจะอยู่กับพ่อเลอยกว่าแม่ผมจะอยู่กับพ่อครับอังเปาได้ยินชัดแล้วนะพี้ถ้าได้ยินแล้วเนี่ยก็เก็บข้าวเก็บของให้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมเอกสารการหย่าให้พร้อมด้วยแป,ปลเปา คุณจะบ้าเหรอขนาดตัวผมผมไม่เอาตัวไม่รอดเลยยังยืมเงินคุณอยู่เลยแล้วคุณคิดว่าผมจะมีปัญญาไปดูแลคุณเหรอเบคุณทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะฉันโดนสามีกับลูกทิ้งไปแล้วอะ่ะคุณจะไปทิ้งฉันอี่คนหนึงไม่ได้นะพอเลยกี้เอาเพราะว่าตัวใครตัวมันกันแ้กันผมไม่รู้ด้วยเ,เดียวอะไรของคุณเนี่ย หวังนะว่าฉันเนี่ยจะยอมพี่แกหลอกใช้อะ่ะถ้าแกจะทิ้งฉันอะ่ะแกก็ไปแต่ตัวเออไม่งอก็ไดวะในเมื่อผัวไม่เอาเธอแล้วเนี่ยเธอก็ไม่มีปัญญาไปสูบเงินจากมันมาได้แล้วเอาเป็นว่าเธอเนี่ยเมื่อทนประโยชน์กับฉันแล้วเหมือนกันฉันจะไปเกาะคนอืน่นกินกันกนะดูวัด แกทำไมอ่ะก็เนียนดีหรอแต่ว่าครูมดก็ไม่ได้จะโง่ขนาดนั้นป่ะก็คงไม่ได้โง่หรอกแต่ก็คงเป็นเพราะหน้ามืดตามัวเพราะมดแต่บ้าการมไงล่ะเออเอาก็เอาวะลองดูเยี่ยมเลยอ่าวเฮ้ยทำไมเหลือแค่สองคนเนี่ยคนอื่นไปไหนกันหมดโดดกันหมดแล้วมั้งครับอาจารย์ เฮ้ยไ,ไอเด็กพวกนี้นี่เฮ้ยจะทำอะไรก็ฝึกโดดนะครับอาจารย์ไม่ต้องอนะให้ฝันโดดก่อนฝันมานี่มาเอา้าไม่ได้นที่ครูพูดเหรอบอกให้มาน,นี่อยากโดดนคะแนนหรือไงครออูค,คะคือหนูยังไม่พร้อมอะค่ะให้ดีมโดดก่อนได้ไหมคะไม่ได้ ครูสั่งเธอทำเธอก็ต้องทำอันนี้อ่ะโดดดีสิระวังลมนะ ดดเธอโดดทำไมเนี่ยเอ่เอขอโทษค่ะครูอา้าแล้วทำไมเดินถอยหลังไปเลยเนี่ยวันนี้กี้เขาฟิตมากเลยค่ะครูเขาเลยเดินถอยหลังมาหาเลยนะคะเนี่ยงั้นเหรอใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวกี้เนี่ยจะหันหลังกระโดดด้วยนะคะเหรอดีเลยโดดเลยก้มตามอีก กองต่ำต่จ้ะโอ้กองต่ำต่ำตีย่ออีกเิย่อลงอีกกี้ย่ออีกกี้ย่อลงต่ำลงอีกกี้เดเฮ้ยอะไรวะเนี่ยกี้ยันโทรศัพท์อะไรเร็วๆวเฮ้ยเอ้เอามาด้วยหยุดด้วย จิก,กี้ทำไมก้นเธอถึงมาอยู่ข้างหน้าเนี่ยโอ้ยช่างก้นก่อนเถอะค่ะพวกเรามีเรื่องจะแจ้งค่ะเรื่องอะไรอเอ่ออย่าไปฟังนะครับท่านอธิการเออนี่มันเรื่องอะไรครับครูมดแอบถ่ายก้นนักศึกษาค่ะมันเป็นเรื่องจริงเหรอครับครูมดเออ ผมยอมรับนะครับว่าผมถ่ายจริงแต่ว่ามันถ่ายเพื่อการศึกษานะครับผมถ่ายนักศึกษาในการยอ่อเพื่อความปลอดภัยในการเรียนการสอนนะครับก็ใช่โกหกนี่หยุดขึ้นเสียครูบาอาจารย์ได้แล้วแต่ว่าครูมดเขานี่ครูมดเนี่ยเขาอ,อธิบายหมดแล้วพวกเธอจะเอาอะไรอีกพวกเธอสองคนเนี่ยเล่นพิเรนจริงถ้าข่าวนี้มันแพร่ออกไปเนี่ย สถาบันของเราจะต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงพวกเธอรับผิดชอบไหวเหรอ,อ,อท่านอธิการครับอย่าว่าเด็กๆเลยครับอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะครับผมเป็นครูผมไม่ถือโทษกดเด็กๆหรอกครับคุณเนี่ยเป็นครูที่ดีจริงๆนะครับถึงว่าสิได้รับรางวัลสองปีซ้อนเลยท่านจะพูดเกินไปครับส่วนเธอสองคนเนี่ยออกไปได้แล้วออกไปไป พวกนี Wild ้นี่แล็บบิเลนจริง ทงช่วยนั่งทำอะไรคนเดียวฝันสวัสดีค่ะครูมุดตกใจเหรอขวัญอ่อนจริงๆเลยเนาะนี่เธอรู้ไหม ตอนที่เธอสัจุกีฬาในค่าของครูเนี่ยเธอดูดีมากเลยนะเอ่อพอดีหนูหนูจะกลับแล้วค่ะคุณมดจะรีบไปไหนล่ะอย่านี้เธอว่างหรือเปล่าไปกินข้าวครูไหมเดี๋ยวครูเนี่ยจะช่วยเธอเรื่องการเรียนไงเธอเองอะ่ะจะได้ไม่ต้องลำบากมไม,ไม่ไม่เป็นไรค่ะหนูไม่ค่อยว่างอะค่ะ เธอคิดดีๆนะฝันถ้าเปลี่ยนใจเมื่อไหร่บอกรู้นะไอ้สิ่งที่เธอเล่ามาเนี่ยถ้ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดมันคือการใส่ร้ายครูม,มดเลยนะฝันแต่ว่าเธอไม่ต้องพูดอะไรแล้วฉันไม่เชื่อหรอกว่าครูดีๆอย่นเนี่ยครูม,มดเนี่ยจะทำเรื่องอะไรแบบนั้น ฉั่ว่าเธอคิดไปเองมากกว่าเธอกลับหอเธอไปได้แล้วค่ะโ,โหเร็วจริงเลยอะ่ะใช่เร็วสุดๆไปเลยแกอยากไปยอมนะฝันทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะว่าอธิการพอดีอ่ะเขาชอบครูมดมากเออว่ะขนาดเรามีหลักฐานนะเรายังไม่เชื่อเราเลยทำได้ดิต้องทำได้แกมีแผนแล้วเหรอใช้แผนเดิมฮะไอแผนที่เอาลูกโป่งเนี่ยทำเป็นก้นฟอร์มนห่นะมันไม่เวิร์กแกครั้งนี้มันต้องเวิร์กเพราะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเป็นคนทำเอง ไปเจ้าโวยขอถ่ายไปดูหน่อยนะหนุ่ม จะตามจองล้านจองผ่านจะถึงไหนเนี่ยก็จนกว่าแกจะโดนไล่ออกยังไงล่ะขราวเนี้ยไม่ใช่ในห้องเรียนด้วยจะมาแถวว่าเป็นการสอนไม่ได้เลยเพื่อแล้วแกคิดเหรอว่าอธิการจะเชื่อแกฮะหมายความว่าไงไอ้อธิการนั่นน่ะมันโง่จะตายฉันแทบไม่ทิ้งตั้งหลายปีแล้วไม่เหมือนที่หลับได้เลแต่ว่าคราวนี้ฉันมีหลักฐานและที่เนี่ยมันก็ไม่ใช่คราบสอน ว่าแกจะรอดท้าไมจะไม่รอดอ่ะฉันก็แค่หาข้อแก้ตัวดีๆทำหน้าให้เศร้าแค่นี้อธิการณ์นู่นมันก็เชื่อฉันแล้วแล้วเธอก็เตรียมตัวโดนพักกะเหียนได้เลยแต่ถ้าเผื่อเธอไม่อยากโดนทำโทษเนี่ยคืนนี้ไปกินข้าวกับครูสิได้ยินแล้วใช่ไหมคะท่านอาธิิการ ค,คุณคิดว่าผมโง่มากเหรอคุณมอต์อเดี๋ยวนะครับท่านอธิการฟังผมก่อนนะครับไ,ไอเด็กพวกนี้มันจะฉากเล่นงานผมครับหยุดแถลงแล้วคุณมดผมได้ยินมามากพอแล้วผมไล่คุณออกไล่ออกใช่แล้วผมจะแจ้งความจับคุณด้วยแจ้งความไมอ่ะฉันไม่ยอมจูจับหรอกมันมีทางหนีไปเถอะ หนียังไงเนี่ยก็หนีไม่พ้นหรอกฉันแจ้งตำรวจไปแล้วรอบครอบดีมากทีเนี้ยท่านเชื่อไือยังคะว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้โกหกเออทีนี้ฉันก็รู้แล้วนะฉันขอโทษทุกคนด้วยนะคนที่ท่านควรจะขอโทษอ่ะคือฝันมากกว่านะคะพวกฝันอ่ะเขาพยายามบอกท่านหลายรอบแล้วแต่ท่านก็ไม่ฟังท่านรู้ไหมคะว่ามันยากแค่ไหน ที่ต้องเล่าเรื่องหน้าอับอายแต่กับโดนปฏิเสธที่จะช่วยเหลือ <c oughs> อ,อฉชนขอโทษนะฝันฉันน่าจะเชื่อเธอไม่เป็นไรค่ะท่านอธิการเรื่องมันจบไปแล้วยังไงก็ขอบคุณน้ำว้ากับกี่มากนะไม่เป็นไรเพรื่อนกันเี๋ยังไงฉันขอตัก่ันนะจะไปจัดการเรื่องในมดและเดี๋ยวฉันเนี่ยจะทำหนังสือถึงผู้ปกครองเพื่อทำการขอโทษ เจ้าตัวน,นะจบสักทีงั้นเรากินข้าวกันเลยไหมไหนๆก็มาร้านอาหารแล้วเนี่ยได้งั้นเดี๋ยวมือนี้ฉันเลี้ยงเองแต่ก่อนที่จะกินข้าวเนี่ยแกช่วยถอดก้นปลอมออกก่อนได้ไหมมันทุเลศลูกตาอ่ะท, <laughs> ทำไมอ่ะเซ,ซ็กซี่ตะตาเนี่ย <laughs>